เศรษฐกิจพอเพียงเป็นเสมือนรากฐานของชีวิต รากฐานความมั่นคงของแผ่นดิน เปรียบเสมือนเสาเข็มที่ถูกตอกรองรับบ้านเรือนตัวอาคารไว้นั่นเอง สิ่งก่อสร้างจะมั่นคงได้ก็อยู่ที่เสาเข็ม แต่คนส่วนมากมองไม่เห็นเสาเข็ม และลืมเสาเข็มไปเสียด้วยซ้ำ พระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรจากวารสารชัยพัฒนาประจำเดือนสิงหาคม พุทธศักราช 2542 นางบุญเรืองวาดสีดา บุคคลที่เสนอชื่อเข้ารับคัดเลือกการเชิดชูเกียรติ โครงการคนดีศรีกาฬสินธุ์ประจำปีพุทธศักราช 2565 ค่านิยม ยึดหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง นางบุญเรืองวาดสีดา ปัจจุบันอายุ 55 ปี ภูมิลำเนาอยู่ที่บ้านนาบอน ตำบลนาบอน อำเภอคำม่วง จังหวัดกาฬสินธุ์ สำเร็จการศึกษาสูงสุดในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ปัจจุบันประกอบอาชีพเกษตรกรรม นางบุญเรืองวาดสีดา เป็นผู้ที่มีความจงรักภักดีต่อสถาบันชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ เป็นผู้ที่ประพฤติตนอยู่ในศีลธรรมอันดีงาม มีความมุ่งมั่นขยันหมั่นเพียร เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับครอบครัว มีความเป็นผู้นำ อีกทั้งยังเป็นผู้ที่มีจิตสาธารณะ และรับผิดชอบต่อสังคม ใช้ชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง และเสียสละเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ เป็นผู้ที่มีความนิยมในความเป็นไทย เป็นผู้ที่มีส่วนสำคัญในการอนุรักษ์ส่งเสริม และสืบสานศิลปะวัฒนธรรม ขนบธรรมเนียมประเพณีอันดีงามของไทย นางบุญเรืองวาดสีดา มีครอบครัวที่อบอุ่น เป็นแบบอย่างที่ดีตามแบบวิถีสังคมไทย ทางด้านการครองตนและการครองเรือน นางบุญเรืองวาดสีดา มีบุตรธิดาด้วยกัน3คน คือ นายชนะสรเต็มสิริพันธ์ อายุ 35 ปี สำเร็จการศึกษาสูงสุดปริญญาโท สาขาการบริหารจัดการทั่วไป มหาวิทยาลัยรามคำแหง ปัจจุบันปฏิบัติงานที่ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์ อำเภอคำม่วง ตำแหน่งหัวหน้าหน่วยประจำอำเภอ นายเพชรรินทร์วาสีดา อายุ 30 ปี สำเร็จการศึกษาสูงสุดปริญญาตรี สาขาศิลปะการแสดง คณะศิลปกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหาสารคาม ปัจจุบันลาออกจากตำแหน่งครูผู้สอน มาสานต่อกิจการงานด้านศูนย์ฝึกอบรม ด้านหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง และเป็นผู้ขับเคลื่อนการท่องเที่ยวเชิงเกษตรของชุมชน นางสาวจินดารัตน์วาสีดา อายุ 24 ปี สำเร็จการศึกษาปริญญาพยาบาลศาสตร์บัณฑิต วิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนี จังหวัดขอนแก่น ปัจจุบันปฏิบัติงานที่โรงพยาบาลกาฬสินธุ์ ตำแหน่งพยาบาลวิชาชีพ ตลอดระยะเวลาของการดำรงตนอยู่ในหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง นางบุญเรืองวาสีดา ได้รับใช้สังคมและพัฒนาท้องถิ่น อุทิศแรงกายแรงใจทำคุณประโยชน์แก่แผ่นดิน อีก ทั้งยังเป็นผู้ที่ประพฤติปฏิบัติตนอยู่ในศีลธรรมอันดีงาม ส่งผลให้ได้รับการยอมรับจากครอบครัว ชุมชน และสาธารณชน นอกจากจะเป็นเกษตรกรที่ดีแล้ว นางบุญเรืองวาดสีดา ยังเป็นผู้ที่เสียสละเวลา เพื่อปฏิบัติงานอันก่อให้เกิดประโยชน์แก่ส่วนรวมในหลายด้าน เช่น ดำรงตำแหน่งที่ปรึกษากลุ่มผู้ผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวบ้านนาบอน ดำรงตำแหน่งหมอดินอาสาประจำจังหวัดกาฬสินธุ์ ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการศูนย์อันเนื่องมาจากพระราชดำริจังหวัดกาฬสินธุ์ ศูนย์เกษตรอินทรีย์เพชรจินดา ดำรงตำแหน่งที่ปรึกษาศูนย์เศรษฐกิจพอเพียงของสถานศึกษาจังหวัดกาฬสินธุ์ วิทยากรให้ความรู้ด้านหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของชุมชน สถานศึกษา หน่วยงานภาครัฐเอกชน และกรรมการกลุ่มผู้ทอผ้าไหมแพรวาบ้านนาบอน อำเภอคำม่วง จังหวัดกาฬสินธุ์ นางบุญเรืองวาดสีดาได้น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 มาเป็นแนวทางในการดำรงชีวิตด้านวิถีพอเพียง พออยู่ พอกิน และคงไว้ซึ่งความซื่อสัตย์สุจริต อีกทั้งยังเป็นต้นแบบให้กับครอบครัวและชุมชน ในการพึ่งพาตนเองในแบบวิถีพอเพียง มีการจัดทำบัญชีครัวเรือน เพื่อสร้างภูมิคุ้มกันที่ดีในครอบครัว นอกจากนี้ นางบุญเรืองวาดสีดายังเป็นผู้ที่ศึกษาหาความรู้ในด้านการทำเกษตร โดยน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาเป็นแนวทางในการปฏิบัติ มีการบริหารจัดการพื้นที่โดยแบ่งแยกออกเป็นสัดส่วน ทั้งพื้นที่การทำเกษตรผสมผสาน พื้นที่นา พื้นที่การปศุสัตว์ พื้นที่การประมง และพื้นที่สำหรับเป็นที่อยู่อาศัย มีการใช้ทรัพยากรที่มีอยู่อย่างคุ้มค่า และเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม โดยเน้นการใช้อินทรีย์ชีวภาพเป็นหลัก จากการร้อนแรงสารใจของคนในครอบครัว ในการมุ่งมั่นและยึดมั่นในปณิธาน สู่การน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 มาปรับใช้ในการดำรงชีวิต ส่งผลให้นางบุญเรืองวาดสีดา กลายเป็นบุคคลที่ทรงคุณค่า และสร้างคุณงามความดีให้แก่แผ่นดิน จนมีผลงานเป็นที่ประจักษ์ทั้งในด้านการดำรงตนอยู่ในความพอเพียง และด้านการอุทิศตนในการเป็นวิทยากรถ่ายทอดความรู้ด้านหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง จนเป็นที่ประจักษ์ส่งผลให้นางบุญเรืองวาดสีดา ได้รับรางวัลยกย่องเชิดชูเกียรติ ให้เป็นเกษตรกรดีเด่นสาขาไร่นาสวนผสม ประจำปี 2565 รางวัลเกษตรกรดีเด่นสาขาทำนา ระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ประจำปี 2563 โล่รางวัลหมอดินอาสาดีเด่นระดับจังหวัดกาฬสินธุ์ประจำปี 2562 นอกจากนี้ นางบุญเรืองวาดสีดายังสามารถขับเคลื่อนการบริหารจัดการศูนย์ฝึกอบรมของตนเอง จนได้รับการคัดเลือกให้เป็นศูนย์เรียนรู้โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริต้นแบบประจำจังหวัดกาฬสินธุ์ประจำปี 2565 อีกทั้งยังได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรระดับประเทศประจำปี 2564 โดยได้รับรางวัล Popular Vote จากการแข่งขันโครงการแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรโดยกรมส่งเสริมการเกษตรกระทรวงเกษตรและสหกรณ์